จะเล็กจะกดไลค์แล้วนะ
โอเค
ครับอ่ะ
ณตอนนี้อยากให้อัปเดตสักนิดนึงค่ะว่าตอนนี้เราต้องเรียกกันว่ายังไงคะ
เรียกทิศย้อยหรือว่าทิศครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ทิดย้อยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับดีขึ้นครับเอาออกมาก็ยังปฏิบัติธรรมนะครับดูแลเกี่ยวกับพุทธศาสนาแล้วก็เป็นจิตอาสานะครับทำคอนเทนต์ของตัวเองนะครับสร้างเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแล้วก็ ให้การช่วยเหลือคนผู้ ลำบากต่อไปครับเรื่องการบวชด้วยฮะตอนนี้
คือตอนนี้เหมือนทิดย้อยเองออกมาทำเป็นเหมือนยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ครับผมอันนี้ทำแบบปฏิบัติธรรมปิดทองหลังพระครับ
อืมแล้วคือพวกคอนเทนต์พวกนี้จะไปลงในไหนอะคะ
ไม่จะลงหน้าเฟซแล้วก็
อืม
คือหนึ่งส่วนมากจะไม่ ค่อยได้ลงหรอกครับแต่ว่าทำเหมือนกับตอนที่ยังบวชนะครับช่วยเหลือคนลำบากคนแก่คนที่ว่าลูกทิ้งพ่อแม่ให้อยู่บ้านเดียวดายแล้วก็คนกำพร้าครับ
อืม อืมหลังจากศึกมา ชีวิตส่วนตัวตอนนี้เป็นยังไงเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
เปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นครับตอนนี้ขายยาสีฟันถั่วสมุนไพรถั่วแระของพี่ถั่วแระเชิญยิ้มเลยครับ
อืม
ขายมาก่อนแล้วครับและรายได้ก็เอามาช่วยเหลือคนที่ลำบากและวันที่8กรกฎาคมนี้จะเป็นเจ้าภาพอีก3หน้าครับที่จะบวช ที่ย้อยจะเป็นเจ้าภาพให้หมดเลยครับไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ยังช่วยเหลือต่อไปครับ
อืมก็คือยังไงก็ยังที่จะอยู่ ข้องเกี่ยวในเรื่องของศาสนาอยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับช่วยเหลือทำในสิ่งที่ดีครับ
ค่ะ ทิดย้อยค่ะอัปเดตสักนิดนึงเพราะล่าสุด
มีสีกาตอง
ของสีกาตองก็เองก็เพิ่งโดนข้อหาไปอันนี้ได้ติดตามข่าวยังไงไหมคะ
ได้ติดตามข่าว
ได้ติดตามครับค่ะก็จะพูดเขาก็ไล่โทรมาถามนะครับสีกาตองและก็ทนายของสีกาตองโทรมาถามหลวงพี่ย้อยว่า ให้ปากคำยังไงมั่งหลวงพี่ก็ย้อยก็บอกว่า จะเล่าเป็นพยานให้ตั้งแต่ เรื่องเป็นมาตั้งแต่ต้นเล่าความจริงนะครับจะไม่บิดเบียนซ้ายหรือขวาจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ
อืม อืม
เขากองปราบลงมาสอบถามที่นครเมื่อวันที่8นะครับก็ให้ พยานให้คำตอบไปตามความจริงครับนะครับ
ส่วน
ก็
ตัวทิดย้อยรู้สึกยังไงบ้างคะกับข้อหาที่ทางสีกาตองได้โดน
ถามว่าตามสงสารนะเข้าว่าความเป็นกลางของในใช้หลักฐานธรรมะนะครับคือ จะพูดแบบเป็นกลางเลยว่าหนึ่ง ผู้หญิงนะก็ต้องสังคมต้องให้อภัยนะครับหนึ่งเขาออกมายอมรับในสิ่งที่เขาทำนะครับ สิ่งที่เขาเปิดเผยสำนึกบาปได้ก็ชื่นชมตรงนั้นนะใครไม่รู้แต่ทิดย้อยรู้นะครับว่าเขายอมรับสารภาพที่เขามาเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดที่มาให้ ข้อมูลตั้งแต่คลิปเสียงแล้วก็ภาพทุกอย่างนะครับที่เอามาให้ก็คือตรงนี้ฮะทิดย้อยยอมรับว่าเขาสำนึกก่อนได้ครับแต่ว่าความที่การที่แจ้งความ บุคคลใดที่จะแจ้งความอะไรแบบนี้นะครับก็ขอบอกว่า หนึ่งดูด้วยจิตเมตตานะครับดูด้วยการกระทำว่าความสำนึก นะครับอยู่ที่ความสำนึกของแต่ละคนนะครับ
อืมคือเหมือนทิดย้อยเองก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่ทางสีกาตองทำไปเนี่ยถือว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็สิ่งที่ควรทำ
ใช่เพราะว่าเขาเปิดเผยคนเขาถ้าเขาไม่เปิดเผยสังคมยังไม่ได้รับทราบนะครับสิ่งนั้นนะถ้าทิดย้อยในมุมมองของทิดย้อยส่วนตัวนะครับคือที่ว่าสีกาต้องออกมายอมรับทุกคนสังคมได้รู้ว่าสมีที่เขาได้ไม่มีอะไรที่เกิด เขื่อนกระทูลแล้วก็ข้างวัดที่เขาส่งไปเขาเป็นคนสร้างสังคมทุกวันนี้สังคมรับรู้
อืม อืม
มาจากที่ไหนครับเราต้องดูนะครับเราต้องดูด้วยเหตุและผลนะครับใช้หลักธรรมะหลักความจริงอย่าเอาแค่เห็นแค่ภาพและการกระทำครับบางทีลึกๆเราต้องดูให้ มุมมองในแง่ดีครับ
สีกาตองได้บอกไหมคะว่าสามข้อหาที่เขาโดนมีอะไรบ้าง
เขาไม่ได้บอกครับแต่เขาก็มาบอกว่าถามว่าให้ปากคำยังไงมั่งก็บอกว่าให้ปากคำความเป็นจริงทุกอย่างครับไม่ได้เบียดเบียนซ้ายขวาคือจะให้ ก็บอกความจริงว่าเป็นยังไงตั้งแต่ต้นครับ
อืมเหมือนมาขอความช่วยเหลือด้วยไหมคะ
นะครับ ไม่ครับเขาก็มาถามแค่นั้นแหละครับแต่เขาก็ กล่าวมาขอโทษคำหนึ่งเขาบอกว่าเขาเพิ่งทราบว่าหลวงพี่ย้อย อดีตหลวงพี่ย้อย <laughs> ตอนนี้เป็นทิดย้อยแล้วลาสิกขาแล้วเขาเพิ่งรู้เขาก็ขอโทษเขาก็บอกว่าเขาบาปมากดูดิเขายังสำนึกได้นะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับบอกว่าไม่เคยโกรธแล้วก็ให้อภัยตลอดทุกคนครับ
ยังรับอโหสิกรรมไหมคะ
ใช่ครับอโหสิกรรมครับ
ค่ะ
แล้วได้คุยกันบ่อยไหมคะกับ
ไม่เคยโกรธ ไม่ได้คุยบ่อยครับเขาเพิ่งโทรมาวันนั้นนะครับก็เขาเพิ่งรู้ว่าเขาไม่รู้ข่าวว่าทิดย้อยเป็นคนได้สึกแล้วจริงไงเขาก็เรียกอาจารย์ย้อยเขาบอกว่าโยมตอง เรียกติดโยมตองนะบอกว่าตอง หลวงพี่ย้อยสึกแล้วตอนนี้นะครับได้มันทำเขาก็บอกโอ้เขา ขอโทษเขาเป็นบาปเขาไหมบอกว่าโยมอย่าคิดมากมันเป็นกรรมตามวาระนะครับเรามีบุญแค่ไหนแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ในผ้าเหลืองเราก็สามารถทำความดีได้ข้างนอกกันนะครับ
แล้วทิดย้อยรู้สึกยังไงบ้างคะกับกระแสที่แบบว่าเหมือนพอหลังเราแบบว่าเหมือนที่ต้องการจะแฉให้สังคมรับทราบในเรื่องของพระกาโตะแต่กลายเป็นว่าพอหลังจากที่เราแฉไป feedback มันกลับ เป็นอีกด้านหนึ่ง
กลับมาที่เราอ่ะ
ไม่ครับก็คือความจริงคือความจริงครับแต่ก่อนเขาก็บอกว่า
เออ
เขาไม่รู้นะว่าทิดย้อยเป็นคนที่เปิดโปงทุกอย่างนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าทิดย้อยคือสมีไม่ใช่ทิดย้อยครับอีกท่านหนึ่งนะครับคือบางคนยัง
อืม อืม สับสนยังอ่า
งงยังสับสนอยู่สมีคือหลวงพี่ย้อยแต่ไม่ใช่ครับหลวงพี่ย้อยสึกมาด้วยถูกต้องนะครับไม่ได้ ยังสามารถบวชได้นะฮะ
อืม
แล้วในอนาคตเรามี ความคิดที่จะอาจจะกลับไปบวชอย่างนี้ไหม
อันนี้ต้องดูอีกทีหนึ่งครับผมตอนนี้มีญาติโยมที่ว่าที่ศรัทธาที่เราเคยช่วยเหลือคนแก่ผู้เฒ่านะครับเขาก็อยากให้ไปบวชมีมาโทรมาเรื่อยๆบอกว่าอยากบวชหนึ่งทำไมถึงอยากให้บวชเขาถามเขาว่าเขาบอกว่าหลวงพี่ย้อยได้ช่วยเหลือคนลำบากปิดทองหลังพระเยอะมาตั้งแต่ต้นนะครับใครไม่รู้แต่ว่า เรารู้อยู่แค่จิตใจครับไม่เพราะไม่เคยสร้างภาพหลายชีวิตที่พ่อแม่ทิ้งลูกทิ้งนะฮะลูกทิ้งพ่อแม่เดียวดายนอนอดข้าวสามารถไปดูได้นะฮะแล้วทิดย้อยช่วยตลอดครับ ไม่เคยได้บวชไปปฏิบัติธรรมสวดมนต์นะครับทำในสิ่งที่ดีตลอดคิดว่า คนเราทำอะไรจิตใจคือกรรมมันมีแน่นอนครับ กฎเหมือนที่อาจารย์บอกว่ากฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์แต่กฎแห่งกรรมเชื่อว่า
จากเรื่องราวที่เกิด จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะเราโดนกระแสตอบรับจากสังคมบ้างไหม
อ๋อไม่ครับไม่บอกว่าให้นักข่าว ไม่ว่าช่องไหนนะครับให้ดูจรรยาบรรณนะครับให้พูดในเรื่องจริงนะครับอย่าเอาลูกที่เสียที่ก่อนบวช
อืม
มาเล่นนะครับ
อืม
หรือว่าใครจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งจะมาเอามาเล่นนะฮะ แต่ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะแค่ว่าสวดมนต์แล้วก็ภาวนาอุทิศให้เขาครับ กรรมไม่ต้องรอชาติหน้าแต่กรรมรอชาตินี้ครับ
อย่างส่วนตัวเราจะ
ทิดย้อยค่ะขออนุญาตถามสักนิดนึงว่าต้นเหตุในการที่ทำให้ทิดย้อยเนี่ยลาสิกขาบวชไอ้ลาสิกขาออกบวชอย่างเงี้ยค่ะมันเกิดขึ้นเพราะแรงกดดันหรือว่าตัวเราเองอยากจะสึกออกมา
ไม่ได้กดดันอะไรเลยครับที่ตั้งใจไปบวชนะบอกบวชให้ลูกครับ
อ
ลูกที่เสียในท้อง5
ืม
เดือนนะครับที่แต่งงานก่อนบวชแล้วก็ลูกเสียแล้วก็เป็นคนที่ไม่สบายใจเพราะเป็นคนที่ว่า รู้สึกไม่สบายใจคือบวชให้ลูกคือบวชไม่มีกำหนดพวกนี้ครับสึกวันไหนก็ได้ก็บอกคุยกับทางบ้านเรียบร้อยทางบ้านก็
อืม
อนุญาตแล้วก็เลย นะครับถึงเวลาที่สึกก็สึกกล่าวว่าที่สึกนานแล้วแต่ว่าโยมก็บอกว่า อาจารย์อยู่ต่อหลวงพี่ย้อยอยู่ต่อเพราะว่าคนลำบากอยู่ก็เลยแค่นมาทุกสึกครับสึกถูกต้องครับสึกเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมครับ
อืม อืม
แต่เราไม่ได้กดดันใน
เออเราไม่รู้สึกเพราะแรงกดดันเออ
ไม่ได้กดดันครับไม่เคยครับเพราะว่าชีวิตปล่อยวางตลอดใช้ชีวิตหลักธรรมะใช้ความถูกต้องนะฮะ
ได้เข้าไปอ่านบางอย่างไหมฮะ
อืม
ไม่ครับ ใช้ความถูกต้องใช้หลักธรรมะ
เราก็ยังยึดหลักตัวเราอยู่
ใช่ครับลึกจากความดีทำดีต้องได้ดีครับ
อืม
ใช่
แล้วตอนนี้เห็นพระกาโตะเองเขาก็เหมือนแบบว่าตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่ามีแฟนคลับเหมือนเป็นไอดอลคนหนึ่งเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่เป็นไร ไม่รู้สึกครับเขาทำหน้าที่ของเขาครับทุกคนมีหน้าที่ต้องทำมาหากินสึกมาแล้วต้องทำมาหากินครับ
อืม
แล้วอย่างเรากับเขา
ยังคุยกันได้
ไม่เปรียบเทียบ
กันไหมคะ
เออยังได้เออ
เปรียบเทียบไม่ได้เปรียบเทียบไม่ได้นะฮะคนละทางกันนะครับหลวงพี่ย้อยชอบในทางสงบในความที่ธรรมะชอบอ่านหนังสือธรรมะทุกวันนี้ก็อ่านอยู่นะครับก็อ่านหนังสือหลวงปู่ดูตามรอยหลวงปู่ดูการปฏิบัติธรรมพวกนี้อ่านสวดมนต์ทุกวันครับ
อืม อืม อืม
4 ทุ่มดึก
ได้มีการติดต่อพูด
ได้มีการติดต่อ
ๆไม่เลยครับไม่เลยครับ
ติดต่อพูดคุยกันไหมคะ อืม
เขาก็ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกับเราใช่ไหมคะ
ไม่ได้คุยเลยครับวันก่อนไปให้ปากคำเมื่อวันที่8ก็เจอเขาไม่ได้คุยนะครับเพราะยืนยันไม่ได้คุย
อืม
แต่ไม่ได้มีการ
เพราะก็
แล้ว
ทักทาย
ไม่มีเขาไม่ทักทายนะ
ยังไม่อโหสิกรรมหรือว่าไง
ไม่ครับหลวงพี่ย้อยไม่เคยโกรธไม่เคยอะไรครับทำหน้าที่หลวงพี่คิดย้อยว่าเรามันเป็นกรรมมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วมาทุกวันนี้ทุกอย่างมันไปตามขั้นตอนของกระบวนการนะครับ
อืม
ก็คิด
อยากฝากอะไรถึงสังคมไทยนะตอนนี้บ้างคะ
ไม่อยากให้ทุกคน
ในเรื่องประเด็นของเราเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของเราเองอยากให้ทำดีนะครับดูแลพ่อแม่ผู้มีพระคุณครับอย่าทอดทิ้ง พ่อแม่ที่ยามที่ว่าเราจะเรียนจบมาเราก็ได้การศึกษาอะไรมาต่างๆนะครับอยากให้ลูกทุกคนฝากถึงลูกนะครับให้กตัญญูต่อพ่อแม่นะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านดูแลท่านอื่นขอให้กลับมาดูแลพ่อแม่นะครับพ่อแม่ไม่เคยที่อยากได้อะไรอยากได้ความสุขความสมบูรณ์ของลูกให้ลูกได้ดีในอนาคตครับ
ถ้าสมมติเกิดเรื่องราวอย่างสีกาตองขอความช่วยเหลือในเรื่องของรูปคดีเราจะยินดีช่วยเต็มที่ไหมครับ
อืม
ถ้าถามว่าอยากช่วยไหมถามว่าพูดความจริงครับทั้งสองฝ่ายครับถ้าต่างคนต่างไปฟ้องใครฟ้องกันมานะครับยืนยันว่าจะให้หลักความจริงนะฮะ
มันจะมีความจริงบางอย่างที่ยังไม่ได้พูดไหมคะ
เดี๋ยวก็ไปดูว่ากันในนั้นนะครับ
อื
ก็ไปดูกันใน
ม
แต่ว่ายังมีอะไร
ค่อยลุ้นกันค่อยลุ้นครับค่อยลุ้นกันค่อยลุ้นกันนะ
ละเอียดกว่านี้เหรอคะ
อ๋
ครับว่าแต่
อืม
อ
ว่าเชื่อความดีความจริงมันก็หนีความจริงไม่ได้ฮะ
อืมแสดงว่าน่าจะต้องยังมีหลักฐานอะไรอีกสัก
ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะหลวงพี่บอกเลยหลวงพี่ย้อยบอกได้เลยว่ายืนสายตรงครับไม่เข้าข้างฝั่งไหนครับเอาความดีเป็นหลักครับ
อันหนึ่ง อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เจ้าหน้าที่จะนัดอีกทีหนึ่งวันไหนคะ
ครับเพราะ ยังครับแต่ว่าเขาก็โทรมาแล้วว่าจะนัดแต่ว่ายังน่าจะสอบอีกครั้งหนึ่งฮะ ครับ
อืม
โอเคครับ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเดี๋ยวฝากสัมภาษณ์น้องมิชลิขึ้นหน่อย
เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งทีนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ฝากสัมภาษณ์น้องชวนขึ้นหน่อย
พี่หวานต้น